อัปเดตสต็อกศูนย์รวมรถกระบะที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ มีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ใครที่กำลังตามหารถตู้ห้องเย็น เอ็ม พี ซี Cool วันนี้มาจัดมาให้แล้วกับ Toyota Hilux Revo Single Cab เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นจัดมาให้ในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทำความเย็นติดลบสภาพสวยๆ ความสูงตู้หนึ่งเมตรแปดจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย พร้อมบรรทุกพร้อมวิ่งงานจัดง่ายออกง่าย คันนี้ต้องรีบจัดเลยค่ะ รวมรถกระบะสายเชิงพาณิชย์มาให้เลือกเยอะแยะมากมาย ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวย จัดทรงลงล้อพร้อมบรรทุกมาให้กับเจ้า Toyota Hilux Revo มีมาให้เลือกทุกสีไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทาหรือสีเทาดำจัดมาให้ในราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมวิ่งงานสภาพสวยฟรีดาวน์ได้ออกง่ายมาพร้อมกับตู้ความสูง สองเมตรสิบ จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ แปดพัน บาทตลอดสัญญาผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด ใครสนใจสายเชิงพาณิชย์ต้องรีบจัด ใครที่ชอบอาชีพค้าขายวันนี้จัดมาให้ Suzuki Carry Food Truck นะคะเครื่อง หนึ่งจุดห้า เอ็ม ที ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์แค่ สองพัน กิโลเท่านั้นนะคะสภาพสวยตัวนี้บิวด้านในมาให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเคาน์เตอร์นะคะ ตรงแผงไฟต่างๆ สวิตช์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลย ปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญา รวมกระบะแคปสภาพสวยหรือจะเอาแต่งหล่อเราก็จัดมาให้ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ สภาพสวยๆ มีทั้ง All New D-Max หรือจะเป็นสาย Toyota Revo มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะรับจัดมาให้คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition ตัวน้องปี สองพันยี่สิบสอง ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ แปดพัน บาทตลอดสัญญาประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลย ตัวนี้ได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงหลักหมื่นได้ชมหน้าหมูป่า สภาพสวยๆ ตัวนี้ผ่อนค่างวดเพียง แปดพัน บาทตลอดสัญญาประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกัน All New D-Max นะคะ Isuzu D-Max Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ แปดพัน บาทตลอดสัญญา สำหรับสายกระบะแคป Mitsubishi Triton ก็จัดมาให้เครื่อง สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ในราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่เพียง เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถที่ปั๊บพามาชมวันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้ขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วันถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเคลือบสีรถมาให้ทั้งคัน และยังไม่หมดเพียงเท่านี้มาพร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน สอง ปี และมาพร้อมกับตัวบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานมาให้ ใครสนใจในส่วนของตัวรถกระบะนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบะแคปหรือกระบะตอนเดียวสายเชิงพาณิชย์ติดต่อหาน้องแป๊บโดยตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะคะ